13 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบเฉลิมพระชนมพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทรงเปิดงานของดีเมืองนราประจำปี 2567 ภายใต้ชื่อ 72 พรรษาปีมหามงคล ชาวนราเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 กันยายนนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมวงศ์และให้หน่วยงานที่สนองพระราชดำริจัดแสดงผลงานและโครงการที่สำคัญ เพื่อเผยแพร่เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดผลิตผลทางการเกษตร 20 ประเภท ผู้ชนะการประกวดการแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและกระจูด และผู้ชนะการแข่งขันประชันเสียงนกเขาชวาครั้งที่ 40 ประจำปี 2567 ประเภทเสียงใหญ่ เสียงกลาง เสียงเล็ก และดาวรุ่ง จากนั้นทอดพระเนตรผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ชนะการประกวด และนิทรรศการของส่วนราชการ 26 หน่วยงาน แบ่งเป็น 5 โซน อาทิ โซนเกษตรสรรสร้างความอุดมแห่งแผ่นดิน ได้แก่สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาส กรมส่งเสริมการเกษตร นำเสนอผลงานวิจัยเรื่องลองกองตันยงมัด อัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส ผลผลิตและผลิตภัณฑ์ที่ชนะการประกวด และที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัด รวมถึงสตอดอง ผลิตภัณฑ์จากทุเรียนกวน และข้าวหอมกระดังงาไม้ประดับบอนสี 4 ประเภท และการเชื่อมโยงเครือข่าย smart farmer อย่าง smart farmer สู่ผู้ประกอบการ กลุ่มนาลาออร์แกนิก สามารถสร้างรายได้คนละกว่า 200,000 บาทต่อปี สำนักชลประทานที่ 17 นราธิวาสกรมชลประทานจัดนิทรรศการเฉลิมชน 72 พรรษา ทศมภูมินทร์จัดแสดงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สืบสานรักษาต่อยอดที่แล้วเสร็จในปีที่ผ่านมาโครงการพัฒนาบ้านกูแบศิรา และอ่างเก็บน้ำลำพญา ที่เป็นโครงการต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ช่วยเหลือราษฎรและพื้นที่การเกษตรได้อย่างทั่วถึง โอกาสนี้ผู้แทนกรมชลประทานกราบบังคมทูลรายงานการพัฒนาคลองระบายน้ำปีเหลงเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ กรมวิชาการเกษตรแนะนำมะพร้าวแกง 3,000 มะพร้าวกะทิ 3,000 และมะพร้าวกะทิน้ำหอม รวมถึงการจัดการแปลงมะพร้าว การขอการรับรองมาตรฐานการผลิตพืช GAP หรือพืชอินทรีย์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนราธิวาสกรมปศุสัตว์จัดแสดงผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารจากเนื้อโคดำบางนารา และไก่ไข่พระราชทาน รวมถึงความก้าวหน้าการเลี้ยงสัตว์สาธิตของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านปศุสัตว์พร้อมทั้งการขยายผลสู่เกษตรกรและโรงเรียน โซนสนองงานพระราชดำริธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนำเสนอผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทุเรียนของเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยมีธนาคารเป็นแกนกลางสนับสนุนแหล่งเงินทุนส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีพัฒนาตลาดและองค์ความรู้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พัฒนาต่อยอดทุเรียนบ้านเจาะไอร้องซึ่งเป็นทุเรียนโบราณที่มีปริมาณน้อยลงโดยนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นทุเรียนกวนทุเรียนหนึบและไอศกรีมรถไฟรสทุเรียน ส่วนทรัพยากรและการอนุรักษ์โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 สาขาปัตตานี เพื่อเผยแพร่ความงดงามและความสำคัญของป่าพรุโต๊ะแดงหรือป่าพรุสิรินธรที่เป็นป่าพรุที่แท้จริงผืนสุดท้ายของประเทศมีความหลากหลายทางชีวภาพที่สูงมีพืชพันธุ์และสัตว์ป่าหายากหลายชนิดเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ กองงานงานศิลปาชีพและกองงานกระจูดจัดงานภายใต้ชื่อสืบสานรักษาต่อยอดศิลปาชีพก้าวไกลด้วยพระบารมีมีการประกวดและแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพได้แก่ปาหนันใบลานกระจูดยาลิเผาเรือก่อนและจำลองและผ้าทอนราธิวาส8ประเภทเพื่อถ่ายทอดและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบสานเรียนรู้ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดนราธิวาสที่นำผลิตผลทางการเกษตรมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เวลา 13:10 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพรหมนิวาสอำเภอเมืองทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรชุดราชสดุดีศรีสิรินธรการบรรเลงดนตรีไทยและขับร้องเพลงไทยดำเนินดอยด้วยเครื่องดนตรีไทยพระราชทาน โดยผู้เรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ชุมชนวัดพรหมนิวาสซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องดนตรีไทย 14 รายการจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประกอบด้วยระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็กกลองทัดตะโพนปีในชิงฉาบเล็กกลองแขกไม้ตีระนาดเอกไม้ตีระนาดทุ้มไม้ตีค้องไม้นวมไม้ตีค้องไม้ทุ้มเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ให้เยาวชนได้เรียนรู้และฝึกหัดดนตรีไทยอันเป็นการปลูกฝังและกล่อมเกลาจิตใจให้เยาวชนรู้จักคุณค่าหวงแหนและสืบทอดวัฒนธรรมของชาติรวมทั้งให้ประชาชนที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ดนตรีไทย โดยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เชิญเครื่องดนตรีไทยพระราชทานมาถวายแด่เจ้าวาดวัดพรหมนิวาสเริ่มดำเนินการสอนให้เยาวชนผู้สนใจเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดพรหมนิวาสโดยมีวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้ด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ปัจจุบันมีผู้เรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ 45 คน เป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 และประชาชนทั่วไป เวลา 14:46 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของอาคารแปรรูปศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนับสนุนการจัดสร้างอาคารโดยเริ่มดำเนินงานปี 2567 เพื่อรองรับผลผลิตและแปรรูปเพิ่มมูลค่าผลผลิตของเกษตรกรประกอบด้วยบรรจุภัณฑ์ผักสดพร้อมบริโภคและแปรรูปผลผลิตผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มภายในมีห้องเก็บผลิตภัณฑ์ห้องคัดแยกห้องแปรรูปเครื่องดื่มห้องแปรรูปอาหารห้องบรรจุโดยวิธีการแปรรูปได้แก่การดองการทำไซรัปการทำคราฟต์โซดาและการอบทำชาซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารและยาแล้ว 7 ผลิตภัณฑ์ได้แก่ผักกูดดองพริกหยวกดองไซรัปดอกดาลาไซรัปดอกบัวเครื่องดื่มโซดารสส้มแขกและรสดาลาและชาใบหม่อน วางจำหน่ายที่ร้านพิกุลเกษตรภัณฑ์ ร้านจำหน่ายผลผลิตโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้มีเป้าหมายสร้างเครือข่ายกับกลุ่มเกษตรกรเพื่อพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคต
เวลา 10:25 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา 2566 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม 12 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 2,552 คน โอกาสนี้ได้มอบโอวาทความว่าการที่จะนำความรู้ไปใช้ปฏิบัติงานให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ได้แท้จริงนั้นแต่ละคนจะต้องทำด้วยความจริงใจทั้งต่อหลักวิชาและต่องานที่ทำเสมอกล่าวคือจะต้องนำหลักวิชาที่ถูกตรงไปใช้ในทางที่ถูกต้องด้วยความสุจริตบริสุทธิ์ใจไม่มีเจตนาอื่นใดเคลือบแฝงไม่บิดเบือนหลักวิชาเพื่อหาประโยชน์ที่ไม่สมควรแต่ยึดมั่นในประโยชน์และความสำเร็จของงานเป็นเป้าหมายสูงสุด บัณฑิตผู้สำเร็จจากการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้เป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีหากจะได้นำความรู้ไปใช้ด้วยความจริงใจดังที่กล่าวก็จะอำนวยประโยชน์แก่การพัฒนาชาติบ้านเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อสังคมมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการบริการที่สร้างสรรค์สังคมเพื่อตอบสนองอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศสร้างงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสู่การนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคมหรือสร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์ขับเคลื่อนการให้บริการวิชาการแก่สังคมด้วยนวัตกรรมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนและสืบทอดศิลปวัฒนธรรมบนแนวทางวัฒนธรรมสร้างสรรค์เพื่อนำไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งโอกาสในการพัฒนาประเทศให้มั่นคงปัจจุบันมีหน่วยงานในสังกัดรวม 7 แห่ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันสุดท้ายโดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญากิตติมศักดิ์1คนและผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเข้ารับปริญญาบัตรรวม 965 คน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเตรียมความพร้อมเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงและเติมเต็มรากฐานที่สมบูรณ์ดำเนินการทบทวนทิศทางของมหาวิทยาลัยที่เน้นมิติการขับเคลื่อนเชิงกลยุทธ์ประกอบด้วยการผลักดันจุดเน้นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสู่สาธารณชนการยกระดับและขยายความร่วมมือในพันธกิจทุกมิติร่วมกับพันธมิตรเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมุ่งเน้นสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบบนมาตรฐานความเข้มแข็งทางวิชาการ ทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่การเรียนรู้โดยไม่จำกัดเวลาให้ชื่อการบริการนี้ว่า SDU One World Library เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีทักษะทางดิจิทัลและความรู้ที่จำเป็นสำหรับอนาคตรวมทั้งการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับ Generative AI เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้บัณฑิตมีทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่สามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล
ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 โดยปีนี้ได้รับงบประมาณเพื่อการพัฒนาพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดชัยนาท 10 โครงการหลัก 146 โครงการย่อยในพื้นที่ 101 ชุมชนและอีก 25 โรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาพร้อมรับฟังการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาในการเสริมหนุนทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ควบคู่กับความรักและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมให้ผู้นำนักศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมรวมทั้งด้านสวัสดิการและการอำนวยความสะดวกของมหาวิทยาลัย ในช่วงบ่ายได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันพร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรจำนวน 360 คนเพื่อให้เกิดความร่วมมือยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดิน จากนั้นเยี่ยมชมสาขาวิชาแพทย์แผนจีนที่ได้รับความร่วมมือและการรับรองจากโรงพยาบาลเหลียวหนิงสาธารณรัฐประชาชนจีนและสาขาวิชานิเทศศาสตร์ที่มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติให้นักศึกษามีสมรรถนะการทำงานภาคสนามได้ทันทีพร้อมฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากคุรุสภาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 และรับฟังบรรยายสรุปกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนากาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 12/2567 โอกาสนี้มีพิธีมอบโล่แก่บุคลากรผู้เกษียณอายุประจำปี 2567 จำนวน 14 คนส่วนใหญ่ร่วมทำงานมายาวนานกว่า 30 ปีเป็นกำลังสำคัญและเป็นแบบอย่างในการทำงานถวายใต้เบื้องพระยุคลบาทสร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติและนานาประเทศ จากนั้นติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิ โดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ในปี 2567 มีชาวปกาเกยอสมัครใจเข้าร่วมการปลูกพืช ภายใต้ระบบอาหารปลอดภัยเพิ่มขึ้น รวม 573 ครัวเรือน ปลูกพืช ผัก ไม้ผล พืชไร่ และกาแฟอาราบิก้า เพื่อสนับสนุนฟื้นฟูป่า และเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ เน้นการส่งเสริมกาแฟที่ปลูกภายใต้ร่มเงาไม้โตเร็วและไม้ผล พร้อมดำเนินงานวิจัยทดสอบ และคัดเลือกพันธุ์ที่เหมาะสม ส่งเสริมการปลูกในพื้นที่ 55 แห่ง เกษตรกรรวม 5,694 คน มีผลผลิตสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชน 5,000 ตันต่อปี ด้วยระบบการปลูกแบบวนเกษตร และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นไปตามหลักการพระราชทานป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง จนกาแฟอาราบิก้าเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จึงได้กำหนดจัดงานมหกรรมกาแฟอาราบิก้าบนพื้นที่สูงขึ้น เพื่อเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 6 รอบ แสดงวิวัฒนาการของความก้าวหน้า และผลสัมฤทธิ์จากการวิจัย และพัฒนากาแฟอาราบิก้าตลอดระยะเวลา 55 ปี
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,300 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดเชียงรายประสบเหตุอุทกภัยระหว่างวันที่ 20-31 สิงหาคม 2567มีฝนตกหนักเกิดน้ำป่าไหลหลากเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ 17 อำเภอ ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 13,000 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบกว่า 55,000 ไร่ นอกจากนี้ด้านปศุสัตว์ประมงและสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนดำเนินการช่วยเหลือและเยียวยาเป็นการเร่งด่วนแล้ว ปัจจุบันอยู่ในช่วงฟื้นฟูรวมถึงระดับน้ำเข้าสู่ภาวะปกติ จากนั้นโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,000 ชุด ไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพะเยา ณ ที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดพะเยาได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในห้วงเดือนกันยายน 2567 มีน้ำป่าไหลหลากเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ 9 อำเภอ ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 13,000 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 65,000 ไร่ รวมถึงด้านประมงและปศุสัตว์ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง โดยอยู่ระหว่างการสำรวจข้อมูลเพิ่มเติม ปัจจุบันเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว อยู่ในระหว่างการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และฟื้นฟูในด้านต่างๆ ตามระเบียบทางราชการ ส่วนที่จังหวัดน่านโปรดให้นายนิวัฒน์งามธุระรองผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 500 ชุดและกระเป๋ายาสามัญประจำบ้าน 300 ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจณที่ว่าการอำเภอท่าวังผา สำหรับจังหวัดน่านได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือประกอบกับร่องมรสุมกำลังปานกลางเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือเมื่อวันที่ 20-23 สิงหาคม 2567 จึงเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ 14 อำเภอประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 32,000 ครัวเรือนและพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 20,000 ไร่ขณะนี้อยู่ในระยะของการช่วยเหลือฟื้นฟูเพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด